สวัสดีครับ อยู่กับผม ฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับผม โทหนึ่งกลับรังแล้วครับเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยรถแรงรถแรง
ไปวิ่งงานไหม เออกลับรังแล้วครับกลับรังแล้ว ใครขับเทเลอร์ ตะโอบอก
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวไหน
นอก
ใคร
เอ็งไม่เห็นบอก มาเขาเขาเขามาสมัครขับโดยตรงเลย
อ๋อนี่ นี่ ทำไมชอบโกหก
บอกไป
ตะโออะไรเห็นหัวน้อยๆ
กระโดดลงเลยเด้อ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ รู้สึกยังไง
ล้างรถทั้งวันนะ
อ้าวล้างอีกแล้วนะ โอ้ใช่แล้วนี่หัวงอกๆแบบนี้นี่ตะโอแน่นอน เอายางยางสองเส้นนี้เปลี่ยนใหม่บ่ ครั้งที่สองอ่ะ
ก็เปลี่ยนใส่แก้มเตี้ยไง
อ๋อ
มันเลี้ยวไม่ได้
มันเลี้ยวแล้วมันติด จานชูมาเตรียมเอา พวกเขาอยู่ไหนพวกพี่ดาน
ไปบ้านแล้ว ว่าตะมิมมาเร็วเถอะวะ พอย้ายมาถึงก็ถึงเหมือนกันแหละ
แล้วมาพร้อมผมเมื่อกี้ไง
ก็
เขาผมก็เพิ่งมากับเกมเมื่อกี้ มาจากเกมเมื่อกี้เอง
ก็
ใช่ มาจากโนนดินแดง
ไม่ไม่ทำอะไร
ไปดูงาน
งานงานของใคร
งานน้อง วิ่งตามบ้านอย่างนี้แหละเหลือเที่ยวร้อย
โอ้แมลงวันแมลงวันมาแล้ว ไม่ได้ลงคลิปนะเนี่ย
ลงเลยลงเลยไปด้วยกันตรงนี้
อ๋อลงแล้ว ก็นั่งลง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหน
ไปแจงไป
เนี่ย
ก็รถ
อ๋อ
ร้อยครับ แล้วก็จะเดินเข้าไปข้างในบ้าน
นี่ยกเครื่องวะ อันตรายอันตรายอันตราย อยู่ใกล้ไม่ได้หรอก คนนี้คนอันตราย
ลุกลุกลุก หมดแล้ว
ไหนไหนปลา ฮะ โอ้ย่างกินหมดแล้วค่ะ
ก็ไปยิงใหม่ก็ได้ก็ ปืนอยู่หน้ารถพี่ พี่กาว่าพี่กลับมาพี่ค่อยไปยิงปลา
รู้ รู้แล้ว
รู้แล้ว
พูดมาก
เฮ้ยไอ้ยี่ทำไทย
ใช่พี่ไม่ได้ เสร็จงานตอนไหน
เสร็จแล้ว
เขาสบายตัวเขาได้กลับมานี่คือเรื่องเขาสบายตัวเลย
ยังยังไม่เสร็จ
เรื่องอะไรอีก
เหลือเยอะ
ทำไมต้องทำสีครับ
อ่ะก็เขาอยากเปลี่ยนสีครับ
ทำไมทำไมต้องเปลี่ยนสี จะไปไหน
ถามช่างเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มน่ารักหน่อย
ถามช่างดีกว่าถามช่าง
ไม่ไม่ได้ อาช่างไม่ได้ พี่เหลาครับล้างรถทั้งวันเลยดู จานชู จานชู
เรียก
จับกริ้วกระดอเลยครับ
<laughs> อะไร
เรียกก็ไม่ได้
ฮะ
เงาไหม
ไม่เงา พวกเขายิงสีแต่ว่า ยิงพุ่งกีให้ด้วย
ไม่เขายิงจานชูให้ด้วยเหรอ แค่ไม่เปลืองเสื้อผ้า
เสร็จยังครับจานที่นู่น
เกือบแล้ว
เอาแล้วทำไมได้กลับมา
ก็มานี่
มายกใช่ไหม
ครับ
วันนี้ตั้งใจมายกโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
เป็นความฝัน
ความฝันเล็กๆ
เป็นไรนะเป็นไรนะ
เป็นความฝันของเรา
ความฝัน
อยากขับรถใหญ่ละมั้ง
อยากขับรถใหญ่ใจต้องนิ่ง
ใช่หรอกมันไม่มีเอ
เฮ้ย อยากขับรถใหญ่ใจต้องนิ่งอีกนะ
แต่สองคันนี้มันไม่มีเอไง
ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันทำเสร็จอะ ทำเสร็จก็
ทำเสร็จได้บ้าง
เออเนาะ เอ้า ไม่ให้ทายไม่ให้ทาย
อะไร
จีจี้เคย
ขออนุญาตใครฮะฮะฮะขออนุญาตใคร ความความคิดจะเอาคันใหญ่ไป
ใช่ไหม
เอาไปที่ป่า
ป่าให้ตี
ต้นอะไรเนาะ
ต้นโพ
โอ้ข้างในนั่นนะ
โคตรใหญ่
เรามาดูผู้พันครับ
ไอ้ไอ้นั่นเลยเขาว่าอุ้ยไม่ล้มหรอก วิ่งไปลงล้ม อีกตายปากเดิม
ไม่กลัวกลัวมันแข็งแล้วมันเอาไม่ได้
ยกหน่อยยกหน่อย
ยกยกยก
ตามเกิน
นี่ครับผู้จัดการเมื่อกี้พาผมไปเที่ยวไกลมากเลย
ไกลไหม
นั่งจนเมื่อยตูดเลย
ไปไปเครื่องบินค่ะ
นี่ไง
เครื่องบินนี่
อืม
ผู้กอง
ร้อนไหม อู้สายพานไหม
ได้พานอะไร
สายพานตรงนู้น
ไอ้จะมาพูดอะไร
นี่ครับเอ็มร้อยเอ็มร้อยอยู่เป็นถังไม่ยอมเอามาฝากเลย
อยู่นั่นแหละ เอาของเขามาเนาะไม่เอาหรอก เอ้วันนี้
ฮะ
แก
ทำไม
ก็มาต้องปาเราปา
ได้กี่คลิปวันนี้
ไม่ได้ท้าย
ไม่เชื่อ
ก็เอาที่โกนปาด
ยิง
ใช่
เอาเสร็จแล้วนะ
สาม
เขาเอาไปยกใส่เลยเหรอ
เขาทำมาอย่างนี้จะไปปาดออก
คุ้มหน้าคุ้มตาหนีเลยครับพี่น้อง ดูนิสัย นี่ครับ หกล้อกลับมารังหมดแล้วครับ อู้ รถช่างกิ่งครับ ช่างกิ่งเอารถมาจอดทิ้งไว้เลยครับ ไว้รับจ้างลากรถพอดีเลย นี่ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ